ซีพี-เมจิ ชูกลยุทธ์ความยั่งยืน 3 ด้าน ภายใต้แนวคิดเพิ่มคุณค่าชีวิต ด้านสุขภาพ ซีพี-เมจิ ผลิตนมคุณภาพที่มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างครบถ้วน สร้างสรรค์นวัตกรรมเครื่องดื่มที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของผู้บริโภค พร้อมขยายสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่ม และส่วนแบ่งการตลาดกลุ่มโยเกิร์ตให้เพิ่มขึ้น รวมถึงขยายตลาดนม ซีพี-เมจิ ทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้านสังคม มุ่งดูแลและสนับสนุนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม โดยถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเลี้ยงโค และการจัดการฟาร์มอย่างมีประสิทธิภาพ และดูแลชุมชนในจังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่โรงงานอย่างต่อเนื่อง ด้านสิ่งแวดล้อม ซีพี-เมจิ ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอด โดยเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานทางเลือกในกระบวนการผลิตให้มากขึ้น เพื่อมุ่งสู่ Net Zero สำหรับกลยุทธ์ทั้ง 3 ด้านของ ซีพี-เมจิ จะนำไปสู่ความยั่งยืนทางธุรกิจได้เป็นอย่างดี เชื่อมั่นว่าผลประกอบการในปีนี้จะเป็นไปตามเป้าหมาย และยังคงครองการเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในกลุ่มนมพร้อมดื่มพาสเจอไรส์ของประเทศไทย